ตัวแบกที่แท้จริงน่ะเขาจะไม่บ่นรู้ไหมเขาจะไม่หาข้ออ้างให้ความผิดพลาดของตัวเอง ทั้งหมดที่เขาทำก็แค่แบก
ดูกูดิกูแบกมึงไว้บนหลังเผอิญไม่ชอบบ่นถ้าเกิดว่าบ่นเดี๋ยวมันไม่ขลัง GG ให้กูเดว่ากระโดดขึ้นหลังมึงจะย้อนเท่าไรก็ยังไปได้สบายนับ1 2 3แล้วก็มัดรวมกันมาทั้งหมดพูดจริงถ้าคำมากูงัดหน้ามึงได้หมดตบหัวมึงได้ป๊อกแบ็กซาวแล้วก็คอแคลกจับศพมึงยัดรวมแล้วก็แบ็คแพ็คมาไม้ได้กูหลบแล้วก็ซิกแซกจัดสกิลเพย์มาก กูก็ดี กูแบกมึงไว้บนหลังเผอิญไม่ชอบบ่นถ้าเกิดว่าบ่นเดี๋ยวมันไม่ขลัง GG ให้กูเดว่ากระโดดขึ้นหลังมึงจะย้อนเท่าไรก็ยังไปได้สบายนับ1 2 3แล้วก็มัดรวมกันมาทั้งหมดพูดจริงถ้าคำมากูงัดหน้ามึงได้หมดตบหัวมึงได้ป๊อกแบ็กซาวแล้วก็คอแคลกจับศพมึงยัดรวมแล้วก็แบ็คแพ็คมาไม้ได้กูหลบแล้วก็ซิกแซกจัดสกิลเพย์มากมายมึง
ตัวแบกที่แท้จริงน่ะเขาจะไม่บ่นรู้ไหมเขาจะไม่หาข้ออ้างให้ความผิดพลาดของตัวเองทั้งหมดที่เขาทำก็แค่แบก
Triple kill.